และใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะแม่อ้อพาทุกคนมาอยู่ที่นี่เลยค่ะ Power Buy สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ ใครอยากช้อปปิ้งของขวัญของฝากนะคะ มาที่นี่เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าแม่อ้อจะพาทุกคนไปช้อปปิ้งแบรนด์อะไรกันนะ มาค่ะ และนี่คือเป้าหมายพิเศษของแม่อ้อในวันนี้นะคะ กับ MEX Wonderful Price สองพันยี่สิบสาม กับแคมเปญพิเศษปลายปีจากแบรนด์ MEX ที่เขาจัดสินค้ามาให้เราช้อปปิ้งมากมายโปรโมชั่นพิเศษลดแบบคูณสองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้แม่อ้อจะเลือกช้อปปิ้งอะไร เพราะว่าเครื่องครัวนะคะ เป็นสิ่งที่เราชอบมากค่ะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ MEX เขายังมีสินค้าคุณภาพให้เราเลือกช็อปกันแบบจุใจมาก ๆ เลยนะ พร้อมโปรโมชั่น สอง ต่อที่พลาดไม่ได้จริง ๆ ต่อที่ หนึ่ง รับส่วนลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือลดเยอะมาก และต่อที่ สอง รับฟรีของขวัญจากแบรนด์ MEX เมื่อช็อปสินค้าร่วมรายการครบมูลค่าที่กำหนด และสำหรับใครที่ช้อปปิ้งครบ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ รับไปเลยค่ะ กาต้มน้ำแบบไร้สายแบบนี้น่ารักมากๆ มีติดครัวก็ยิ้มแล้วค่ะ เมื่อช็อปครบ ห้าหมื่น บาทนะคะ ได้รับนี่ไปเลยเตาแก๊สตั้งโต๊ะแบบน่ารักสุดพรีเมียมแบบนี้ ใครๆก็อยากได้ใช่ไหมล่ะดูสิ ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ เมื่อช็อปครบ เจ็ดหมื่น บาทนะคะ ได้รับไปเลยค่ะเตาโทสต์ขนมปังแบบนี้เห็นไหมล่ะว่าสุดแสนจะพรีเมียมมากๆเลยนะ โปรโมชั่นดีๆ อย่างนี้ก็ห้ามพลาดกันนะคะ น่ารักมาก และพิเศษสุดๆ เมื่อช็อปครบ หนึ่งแสน บาทนะคะ รับไปเลยค่ะ นี่นะคะ เตาอบนะคะ สี่สิบห้า ลิตรตัวนี้ชุดสีครีมนี่ยังไม่พอเท่านั้นค่ะ นี่ด้วยค่ะ เตาแก๊สตั้งโต๊ะแบบนี้น่ารักไหมล่ะ ยังไม่พอนะคะ ยังได้ตัวนี้ค่ะ เตาแม่เหล็กไฟฟ้าแบบตั้งโต๊ะพร้อมหม้อด้วย น่ารักมาก เห็นไหมคะว่าโปรโมชั่นเด็ดขนาดนี้ อย่าลืมมาช้อปปิ้งกันที่แบรนด์ MEX กันเยอะๆนะคะ MEX และสำหรับใครนะคะที่อยากช้อปปิ้งแบบแม่อ้อนะคะช็อปครั้งเดียวได้ครบทั้งบ้านนะคะ ก็ตามมาที่ MEX Wonderful Price สองพันยี่สิบสาม นะคะ หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ Official ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยค่ะ